สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้วันขอมาแชร์ก็เป็นการเหยียบคลายนะคะ ส่วนมากที่ร้านเราส่วนมากถ้ามาเนี่ยไม่ว่า อาจจะเลือกคอร์สไหน ถ้าตึงหนักมากๆในส่วนของขา วันจะเลือกเป็นการเหยียบคลายให้ก่อน เพราะว่าน้ำหนักจะได้ นุ่มแล้วก็ลึกแล้วก็คลายได้ดีนั่นเอง เป็น นวดแผนโบราณผสมแผนปัจจุบันแล้วก็ผสมแผนไทยนั่นเองนะคะ นี่ก็คือคลายให้หมอด้วยกันนะคะ นี่ขออนุญาตนำมาแชร์นะคะ ปกติแล้วก็ต้องได้รองข้อเท้าก่อนก็ค่อยเหยียบคลายนะคะ น้ำหนักก็อยู่ที่ผู้ที่ถูกนวดจะรับได้นั่นเอง แต่ถ้าเป็นหมอด้วยกันก็คือลงได้ร้อยเต็มร้อยนั่นเองนะคะ ในกรณีเหยียบแบบนี้ให้แนะนำว่าให้มีผ้ารองข้อเท้าหรือว่าแนวที่มารองข้อเท้านั่นเองนะคะ อันนี้ก็ได้คลายให้กันนะคะ เป็นหมอนวดขอบคุณนะคะพี่ฝนที่ แวะมานั่นเอง น้ำหนักในส่วนของน่องก็จะลงแค่เบาๆนะคะ ถ้าไม่ได้รองข้อเท้าก็จะลงไม่หนักนะคะ เพื่อให้มันคลายได้ดีนั่นเอง เห็นไหมคะ เรื่อยๆ ช้าๆเรื่อยๆ นับรอบก็จะหลายรอบหน่อย มันก็จะคลายได้ดี ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้หรือว่า ดูเป็นวิทยาทานได้นั่นเอง เราอย่าเพิ่งบอกว่าเรานวดไม่ได้ เราทำไม่ได้ ถ้าเรายังไม่ได้ลองหรือว่ายังไม่ได้ฝึกนั่นเองนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยหมอนวดเองก็นวดไม่เป็นหรอกค่ะ ก็ต้องผ่านการ ฝึกแล้วก็เรียนรู้ แล้วที่เหลือก็ต้องมาพัฒนาตัวเองด้วยตัวเองนะคะ ศึกษา หลายๆช่องทาง แล้วก็จับลูกค้าหรือว่าจับผู้ที่ถูกนวดนี้บ่อยๆนะคะ ไม่เบื่อการนวด ก็จะ ทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ดีแล้วก็เร็วขึ้นมากๆเลยนั่นเอง ก็จะสลับข้างกันเหยียบนะคะ ซ้ายขวา ถ้าข้างนี้นิ่มแล้วคลายดีแล้วเราก็จะไปเหยียบอีกข้างหนึ่ง น้ำหนักก็จะใช้ถ่วง ที่ร้านของเรานะคะใต้เตียงข้างล่างก็จะมีราวจับอยู่ข้างเตียงแบบนี้ เป็นราวถอดประกอบได้นะคะ ถอดประกอบได้ก็สะดวกหน่อย ถ้า ไม่อยากใช้ราวก็คือถอดออกเก็บไว้ ถ้าอยากใช้ราวก็คือประกอบขึ้น แล้วก็ใช้พยุงตัวได้สบายมากๆเลย ก็ค่อยๆเหยียบคลายไล่ไปเรื่อยๆ ถ้า สามารถเหยียบให้คนที่บ้านเราได้นะคะ เหยียบให้แฟนหรือว่าเหยียบให้คุณพ่อคุณแม่ที่ทำงานหนักๆแล้ว ขาตึงหลังตึง เราก็เหยียบขาเนี่ยแหละค่ะ ต้นขานี่เหยียบเยอะๆ เหยียบเยอะๆจนนิ่มเลย จนนิ่มเหยียบไปเรื่อยๆช้าๆเรื่อยๆไม่รีบ น้ำหนักถ้าต้นขานี่ก็จะลงได้เยอะหน่อย รับน้ำหนักได้เต็มที่หน่อย แต่ในส่วนของน่องแบบนี้ก็จะค่อยๆลง ค่อยๆลง ค่อยๆขึ้นไวหน่อย เห็นไหมคะ ค่อยๆลง ค่อยๆขึ้นไวหน่อย มันก็จะคลายได้ดี เหยียบลงนะคะ ถ้าเหยียบตั้งแต่ ต้นขาตั้งแต่ชิดก้นย้อยเนี่ย เหยียบลงไปจนถึงสุดฝ่าเท้า ไล่ลง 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 แต่ถ้าเหยียบแบบนี้ไล่ขึ้นลงได้ แต่พอจะจบจริงๆ เราต้องไปจบที่ฝ่าเท้า มันจะคลายได้ดี แล้วก็ ไม่ทำให้ปวดมากกว่าเดิมนั่นเอง ถ้าเหยียบ กึกกักกึกกักไล่ไปไล่มาแล้วมาจบอยู่ที่ขาท่อนบน ก็ยังจะปวดอยู่ ก็ยังจะตึงอยู่ เพราะเลือดลมไหลเวียนไม่ได้ไปในทิศทางเดียวกัน อันนี้เราจะไล่ลงที่ฝ่าเท้า ฝ่าเท้านี่สำคัญมากนะคะ ในการนวด ทั้งตัว หรือว่านวดแค่เท้า เพราะว่าเป็นจุดสะท้อนของร่างกายทั้งหมดเลยอีกส่วนหนึ่งนั่นเอง เราก็ไล่ลง เห็นไหมคะ ไล่ลงเรื่อยๆ แล้วก็ไปเก็บที่ฝ่าเท้าให้ แบบนี้มันก็จะคลายได้ดี ไม่ปวดตึง ไม่ปวดแน่น ไม่ปวดตุ๊บๆนะคะ ใครที่ เราใช้ขาหลักๆอยู่แล้วทั้งวันเนี่ย ตื่นขึ้นมาลุกเดินยืนนั่ง ลุกเดินยืนนั่ง จนถึงเวลาเข้านอนเนี่ย